มีตำรวจนายหนึ่งในพื้นที่นครราชสีมาครับขับกระบะขวางทางรถฉุกเฉินแล้วไม่ยอมหลบนะฮะล่าสุดรู้ตัวแล้วและต้นสังกัดสั่งสอบวินัยแล้วครับ
อ๋อเรนเจอร์สีขาวมีปัญหา ดูทะเบียนไว้ดูทะเบียนไว้
นี่ครับคุณผู้ชมครับในรถกู้ภัยเนี่ยมีผู้ป่วยหญิงอายุ 73 ไม่รู้สึกตัวเป็นเคสสีแดงนะครับแต่ปรากฏว่ากระบะสีขาวคันหน้าไม่หลบเลยครับคุณผู้ชมแม้ว่าจะประกาศออกลำโพงขอทางแล้วก็ตามก็ไม่ยอมหลบนะครับแต่ที่พีคไปกว่านั้นครับคือมีจังหวะบางช่วงบางตอนเนี่ยฮะเขาลงมาต่อว่าอีกต่างหากว่าทำไมกู้ภัยเนี่ยต้องมาขับจี้ทำไมไม่แซงขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นไปตรวจสอบพบว่ากระบะคันนี้เป็นของร้อยตำรวจเอกนายหนึ่งไปฟังเสียงกู้ภัยกันหน่อยครับ
คือไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับ รถพยาบาลคันไหนอย่างเงี้ยครับคือ เราไม่รู้ว่าคนเจ็บที่อยู่บนรถพยาบาลนั้นน่ะอาการหนักหรือไม่ ครับคืออยากให้มันเป็นครั้งสุดท้ายครับเพราะว่า เราลองคิดถ้าเกิด มีใครมาขวาง ญาติเราที่อยู่บนรถเนี่ยความรู้สึกเรามันจะเป็นแบบไหนเนี่ย
โอ้นี่จริงเลยนะฮะถ้าเป็นญาติของพี่เสื้อฟ้าเมื่อกี้พี่จะรู้สึกอย่างไรนะครับต่อมาครับรู้ตัวแล้วนะครับว่าร้อยตำรวจเอกนายนี้เนี่ยเป็นใครนะครับและย่องมอบตัวเรียบร้อยรับทราบข้อหาความผิดพรบจราจรเปรียบเทียบปรับ500 บาทครับคุณผู้ชมครับอ้าวส่วนผู้กำกับสภ.ด่านขุนทดครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจผู้ก่อเหตุบอกว่าจากการสอบถามเนี่ยตำรวจนายนี้บอกว่าก็กู้ภัยเนี่ยเพิ่งจะมาเปิดไฟใกล้ๆไงก็เลยตกใจพออีกฝ่ายบอกให้หลบมันก็ติดไฟแดงพอดีก็เลยลงไปบอกว่าติดไฟแดงอยู่ไม่รู้จะหลบอย่างไรแต่คุณจะอ้างอะไรก็อ้างไปครับคุณผู้ชมครับผู้บังคับบัญชาบอกว่าไปเสียค่าปรับและสั่งสอบวินัยแล้วด้วยครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้